เคล็ดลับ 7 ประการในการทำธุรกิจขายตรงให้ประสบความสำเร็จ ในการทำธุรกิจเครือข่าย คนทำต้องมีทัศนคติที่ดี มากกว่าคนในอาชีพอื่นๆ นักธุรกิจอิสระส่วนใหญ่หลายๆบริษัทมักจะตกม้าตายเป็นจำนวนมาก ถึงขั้นกลับไปทำอาชีพเดิมมีหลายสาเหตุ เบื้องต้นเกิดจากการไม่เรียนรู้ต่อ คิดว่าผู้ประสบความสำเร็จ คือผู้ที่บรรลุแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าทำตามคำบอกเล่า คำพูดที่พูดกันต่อๆกันไป ต้องศึกษาว่าระบบและหลักเกณฑ์ระเบียบจรรยาบรรณบัญญัติไว้อย่างไร อย่าคิดว่าสิ่งที่ตัวเองเข้าใจเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอไป อย่าคิด อย่าบัญญัติ อย่าอนุมานสิ่งต่างๆขึ้นมาเอง หลักการของธุรกิจเครือข่ายอาจตรงกันข้ามก็ได้ อย่าหลงเชื่อผู้ปล่อยข่าวโคมลอย เรื่องที่ไม่มีมูลความจริงด้วยความคะนองปากว่าร้ายคนอื่น กุเรื่องพูดต่างๆนานาเป็นการทำลายธุรกิจ ทำลายบริษัท โดยไม่รู้ตัว ปัจจุบันมักมีคนเช่นนี้ในทุกองค์กร หากพบคนแบบนี้จงอย่าคุยด้วย อย่ามองหน้า อย่าเข้าใกล้ อย่าตีสนิทชิดเชื้อด้วย เขาเข้ามาคุยด้วย ก็อย่าคุย อย่าคบหาปฏิสัมพันธ์ด้วย มันจะสูญพันธุ์ไปเอง การหลงเชื่อคนปล่อยข่าวทำให้ ตัวท่านเองมีทัศนคติเชิงลบตามไปด้วย คนที่ปล่อยข่าวได้รับชัยชนะ ขาดความตั้งมั่นในหลักการและเหตุผล ทีมงานที่ดำเนินธุรกิจจะล่มสลาย องค์กรผู้จำหน่ายจะไม่เข้มแข็ง ทีมงานขาดความศรัทธาเชื่อมั่นในตัวท่าน ผู้ดำเนินธุรกิจลดลง PV ลดลง สุดท้ายองค์กรหรือทีมจะดำรงอยู่ไม่ได้
หลายคนคิดว่าความฝันเป็นไปไม่ได้ ทำไม่ได้ สุดท้ายไม่ได้ทำ มันไร้ประโยชน์ ถ้ามองที่อุปสรรค แต่ไม่เห็นโอกาส ปฏิเสธความท้าทาย แต่กลับพอใจกับสิ่งเดิมๆ ยอมรับในทุกความเชื่อ แต่ไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ดี คุณต้องมีความฝัน
การทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จควรทำตามครรลองของธุรกิจดังต่อไปนี้ 1. ทำตามผู้ประสบความสำเร็จอย่าทำอะไรซับซ้อนไม่ต้องร้อนวิชาอยากลองทฤษฎีธุรกิจที่เรียนมา ไม่ต้องหาสูตรที่พิสดารเพียงดูคนที่เขาประสบความสำเร็จเลียนแบบเขาเท่านั้น 2. ทำเพียงอย่างเดียวอย่าขายสินค้าหลายอย่างอย่าทำหลายบริษัทมุ่งมั่นเพียงแห่งเดียวเท่านั้น 3. ทำในสิ่งที่สำคัญจริงๆต้องรู้อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ อย่าเสียเวลาทำทุกเรื่องอย่าเสียเวลากับคนที่ปั้นไม่ขึ้น ไม่มีเวลามากพอทำทุกอย่างให้ทุกคน เลือกคนที่ส่งผลต่อความสำเร็จเท่านั้น 4. ทำเป็นอาชีพ ต้องทำธุรกิจเครือข่ายเสมือนเป็นอาชีพจริงๆต้องรู้สึกว่าเรายังชีพได้ด้วยธุรกิจนี้ ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุดอย่าทำเล่นๆอย่าให้วันๆหมดไปโดยไม่ได้ทำธุรกิจนี้ 5. ทำแบบมืออาชีพ รีบพัฒนาตัวเองให้เป็นมืออาชีพเร็วที่สุดต้องรู้จริงในสิ่งที่ขายต้องรู้จริงในสิ่งที่ทำไม่มีมือสมัครเล่นประสบความสำเร็จ 6. ทำทันที อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง อย่ามัวแต่เคลือบแคลงสงสัยรอวันพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างอย่ามัวแต่วางแผนรอแรงบันดาลใจ โทมัส เอดิสันได้กล่าวไว้ว่า ความสำเร็จเกิดจากการจินตนาการ 1% และเกิดจากการลงมือทำ 99% ปีเตอร์ ดรักเกอร์ได้กล่าวไว้ว่า แผนงานจะประสบความสำเร็จได้ ไม่ใช่เพียงแค่ความตั้งใจเท่านั้นหากไม่รีบนำเอาไปปฏิบัติอย่างเป็นจริงเป็นจัง 7. ทำอย่าหยุดถ้าสามารถทำได้เพียงข้อเดียวจงทำข้อนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าหยุด คนส่วนใหญ่ที่ทำธุรกิจขายตรงไม่สำเร็จเพราะหยุดทำ
ผมฝันอยากเห็นในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และไม่ลังเลที่จะทุ่มเทให้มันทั้งชีวิต ถ้าคุณเฝ้ารอแต่โอกาส โทษโชคชะตา ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และจบความฝันไปเลย ผมเสียดายแทน ความฝันคือความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และสิ่งเดียวที่ผมไม่เคยเปลี่ยน คือทางเดินไปสู่ความฝัน ผมได้ทำมันให้เป็นจริงแล้ว คุณล่ะ พร้อมก้าวเดินสู่ความฝันของคุณหรือยัง
คนที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายจะต้อง ทนอยู่ในอาชีพนี้ให้นานพอ อาจมีบางครั้งเหนื่อยแต่อย่าหยุด ผ่อนคันเร่งได้แตะเบรกนิดๆหน่อยๆ พักผ่อนเอาแรงแล้วทำใหม่ สำหรับคนที่แน่วแน่เมื่อตัดสินใจเด็ดขาดแล้วก็จงทุบหม้อข้าวเผาสะพานทิ้งซะ จะได้ไม่ต้องหันหลังกลับไปที่เดิมได้อีก ผู้คนมากมายกำลังดิ้นรนเพื่อฝ่าวิกฤต หลายคนกำลังฝ่าวิกฤตเป็นโอกาส พาตัวเองไปอยู่ในธุรกิจที่ถูกต้อง อยู่กับสินค้าที่ถูกต้อง เวลาที่ถูกต้อง ท่านเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสดี ได้เข้ามาในธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้อง อยู่กับสินค้าที่ถูกต้อง องค์กรที่ถูกต้อง กลุ่มคนที่ถูกต้อง ท่านเป็นคนที่มีโอกาสดีอย่างมหาศาล สิ่งที่ท่านต้องทำเพื่อแปลโอกาสให้เป็นความสำเร็จคือ จงทำในสิ่งที่ถูกต้อง นั่นคือจงลงมือทำและทำอย่าหยุด ด้วยความปรารถนาดีจาก Health Food